สวัสดีสวัสดีครับ ตอนนี้อ้อมก็ยืนอยู่ที่สนามหลวงนะทุกคนนะ ก็พามาอ่าชมขบวนที่อ่าหลังจากที่แห่เสร็จนะทุกคนนะดู ความสวยงามดูความยิ่งใหญ่โอ้โห สุดยอดจริงๆครับผมดู วันนี้สงกรานต์ที่สีลมอ่าคนค่อนข้างจะเยอะนะผมนะดู ว้าวทุกคนดู สวยงามมากครับผมนะ นี่คืออ่าฝีมือของคนไทยนะครับผมนะดู หลังจากที่บอมอ่าถ่ายคลิปนั้นไปเนาะดูครับผมนะ โอ้โห สวยจริงๆอันนี้จะเป็นอ่าหุ่นผู้ชายนะ ใส่ชุดช้างใส่ชุดช้างเล่นสงกรานต์นะผมนะ ว้าวสวยอะไรขนาดนี้ครับนี่คือฝีมือคนไทยนะผมนะ โอ้โห สุดอลังการมากๆครับผมดู มองเห็นมายังทึ่งเลยนะผมนะใหญ่มากครับผมนะ คือแบบอ่าต่างชาติเห็นก็โอ้โห ว้าวเลยนะผมนะ ความเก่งของฝีมือคนไทยนะผมดูอันนี้เขามาจอดอ่า ให้ชมนะผมนะ ว่าจะเป็นอ่าชิงช้าสวรรค์นะย้อนยุคทุกคนดู ว้าว คนก็อ่ามารู้เยอะนะผมนะ จะเป็นรถลำวงนะทุกคนนะ เป็นคล้ายๆอ่าชิงช้าสวรรค์เนาะทุกคนดูนะ โอ้สุดๆครับพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะผมนะที่สนามหลวงเนาะ คนเยอะมากครับผมนะ อ้อมมาอึ้งอันนี้ทุกคนใหญ่มากนะครับ อ่าจะเป็นอ่าช้างเนาะ แล้วเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่าปะ ว้าว ใหญ่มากครับ ข้างในก็อ่ามีรถแห่ด้วยนะครับผมนะ แต่เปิดที่นู่นเนาะ สวยงามจริงครับ ดูด้านนอกยังขนาดนี้เลยเนาะเรามาดูอ่าพญานาคก่อนเดี๋ยวเขาเข้าไปข้างในเนาะ ไปเดินอ้อมแล้วกันเนาะ โอ้โห รถสิบล้อสองต่อทุกคนนะ ดูดิ ความใหญ่ความสวยนะทุกคนนะ อ๋อพี่น้องอลังการมากๆครับผมนะแต่ว่าปีนี้ขบวนไม่ค่อยใหญ่เนาะแต่ว่าใหญ่อ่าหุ่นจะเป็นใหญ่อันนี้จะเป็นอ่าต้มยำกุ้งนะทุกคนนะจะเป็นฝั่งนู้นจะเป็นอ่าช้างแสนโลนะทุกคนนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นอ่าเด็กนะครับผม จับปืนฉีดน้ำสงกรานต์นะครับนี่ก็จะเป็นอ่าพญานาคครับผมนะ ว้าวสวยจริงครับ อลังการมากนะครับทุกคนเนาะ อยู่ดูแบบใกล้ๆยิ่งใหญ่ครับผมดู ตาพญานาคก็สีแดงนะครับผมนะลวดลายนี่คือแบบ คือแบบอ่ายืนหนึ่งนะครับผมนะเรื่องความสวยของอ่า ของอ่าฝีมือคนไทยนะผมนะ สุดจริงๆนะผมนะ ว้าว นี่จะเป็นอ่า ผลไม้เนาะ รวมทุกสิ่งทุกอย่างอ่า เกี่ยวกับผลไม้เมืองไทยนะคนนะสิ่งเด่นสุดก็จะเป็นอ่าทุเรียนนะตัวทุเรียนเนาะ ทุเรียนจะใหญ่แล้วก็ขายดีมากๆอ่ะตัวโต โอ้ อ้อมเดินมาจากฝั่งโน้นนะครับ เราเข้าไปดูอ่าด้านในดีกว่าผมนะ อันนี้จะเป็นรถแห่นะผมนะ โอ้สุดยอดครับแต่ว่าเปิดเพลงแล้วเนาะ สนุกมากๆครับผมนะ ว้าว ฝั่งนี้จะเป็นอ่าด้านหลังนะคุณนะด้านหลังช้างแล้วก็อ่า เด็กหญิงนะทุกคนนะ แล้วก็เป็นอ่าเด็กชายที่ถือปืนอ่าเล่นสงกรานต์นะครับบาสใหญ่จริงๆครับผมนะ ใครเห็นนั่งเบาอ่อนนี่คือแบบตะลึงเลยนะผมนะ คือแบบอ้อมยืนอยู่ตรงนี้คือแบบอ่าใหญ่มากครับนะนี่พามาดูด้านหลังเนาะ สวยงามมากๆครับผมนะ สุดๆครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่าสัญลักษณ์นะทุกคนนะครับสัญลักษณ์อ่าประเทศไทยเนาะก็คืออ่าปลาคาร์ฟนะทุกคนนะ ไม่ใช่ปลากัดปลากัด ขอโทษด้วยครับผมปลากลัดเนาะ สีสันตกแต่งสวยงามมากๆเอาทุกคนดู โอ้โห สุดๆครับ ตอนนี้ที่สนามหลวงคือแบบคนหนาแน่นมากนะม่อมน่าจะ ได้กลับแล้วตัวนะอันนี้ก็จะเป็นอ่าปลากรัดทุกคนนะสีอ่าสัญลักษณ์แห่ง เมืองไทยนะคนนะสีประจำชาติเนาะ ว้าวดูฝีมือคนไทยสร้างสรรค์ออกมาอย่างงดงามจริงครับผมนะหาใครเปรียบเทียบได้ครับผมนะ ทำอะไรก็น่าดูนะทั่วโลกก็ให้ความสนใจมากๆครับผมเกี่ยวกับประเทศไทยเนาะ สวยงามมากๆครับมองเห็นยังตะลึงเลยนะผมนะดู